แอนแนนมาแล้วค่ะ โอ้ย iPhone New สุดๆ นี่ เดี๋ยวก่อน เปิดให้เลย นิวแกะกล่องมากๆ โคตรแกะกล่องเลย <laughs> แกะกล่องแต่กล่องไปรษณีย์เลยนะ จะบอกให้ อ่ะ มาเปิดกันดูว่าข้างในเป็นเช่นไร ปึ๊บ อ๋อ Vodafone เพราะว่าสั่งจาก Vodafone นะคะ ก็เลยมีอะไรแถมมาให้ด้วยเนี่ย Flash Glow อืม มันคืออะไรเอ่ย มาเปิดดูกันเนาะ อันนี้ยังไม่น่าสนใจหรอก แต่ที่สนใจน่ะ ของในนี้น่าสนใจมากกว่า อุ้ยมีอะไรบ้างเนี่ย มีหลายอย่างเลย อุ้ย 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 ป่ะ ทิ้งป่ะ ไหนอะไรเนี่ย Open Me นี่คือแบบว่าอยากของ Vodafone ที่อังกฤษนะคะ บอกไว้ก่อนเพราะว่า แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาอ่านกันดีกว่าเนาะ แต่อันนี้คือจะ มีอะไรล่ะ อืม ไม่เอา ไม่อยากรู้ Vodafone ออเดอร์อะไรไป มีอะไรมาให้มั่ง เนาะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน ขออ่านก่อน เฮ้ย มี power bank ด้วยเหรอ โอ้ โอเค โอเค เฮ้ย มี power bank ให้ด้วยอ่ะ เออ เจ๋ง ไม่ได้สั่งนะ ให้มาด้วยเหรอ หรือว่าเป็นโปรโมชั่น ไม่แน่ใจ <laughs> ทุกคน อืม ดู นี่กล่องเล็กมากๆ แบบบางสุดๆ ไม่ถึงหนึ่งนิ้วเลยด้วยมั้ง ดูสิ นี่อะไรล่ะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แสงไม่ค่อยนี่เลย มันกระพับมันไอ้นี้เนาะ มัน โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น มาเร็ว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 โอ้ย ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ เดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันเป็น iPhone อะไร เพราะว่าจำไม่ได้สั่งอะไรไป <laughs> ถ้าจำได้ก็จะบอก แต่ว่าอันนี้จำไม่ได้ เดี๋ยวก่อน แอนแน่ มีอะไรเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย iPhone iPhone what twelve Pro Max what
What's this out of the box? I don't know.
I don't know.
I can't remember what you.
Yeah, I can't remember too.
Dad said it didn't come with a charger.
No. ข้างหน้าออกมาเป็นก็คือมันเป็นน่าจะเป็นกระดาษอะเนาะอยู่ข้างหน้า รุ่นสีทองเห็นไหมทองเหลืองอร่ามเลย
twelve Pro.
twelve Pro อืม twelve Pro เหรอ โอ้ยอะไรในเนี้ย มันคืออะไร อ๋อ มีสติกเกอร์ให้ ในกล่องก็จะมีสติกเกอร์ให้นะคะ อืม ดูสิ ไม่มีกล่องบางมาก เพราะว่ามีแค่ แค่นี้แหละ เพราะเขาบอกว่ามันจะลดปริมาณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การ เอ่ม คือเกี่ยวกับกระทบกับผลผลเสียของโลก เขาก็เลยไม่ทำสายไอหัวชาร์จให้ แต่ก็ให้สายชาร์จมานะ แล้วก็ไม่ให้หูฟัง แต่ราคาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ เพราะว่าจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ ไม่ได้จ่าย จ่ายเป็นรายเดือนของ Vodafone ที่นี่ก็ เดือนละ ประมาณหกสิบกว่าปอนด์อ่ะ อืม สีทอง มีทั้งหมดสี่สี แต่ว่าเลือกสีทองค่ะ เป็นไง แสงมันไม่ค่อยชัดอะเนาะ ว่าปะ เปิดแล้วเนอะ ตะแวว That's it ดูสิ มีอะไรมั่ง ไม่มีอะไรเลย มีแค่เนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวจะลองถ่ายรูปนะ แล้วก็จะรีวิวให้ดูอีกทีนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่เปิดกล่องแกะกล่องใหม่ๆเลย iPhone สิบสอง Pro ค่ะ สิบสอง Pro เนอะ แสงมัน ดูเห็นไหม เห็นชัดไหม เพราะว่าเอาใช้ iPhone แปด เนี่ย เป็น ใช้ iPhone แปด ยิ่งเลวร้ายเข้าไปใหญ่เลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไหน เออ เออ มาแล้ว แสงมาแล้ว สวยงามค่ะ มีสามเลน เนาะ โอเค เดี๋ยวจะบอกให้ อยากจะได้ข้อมูลปะ ถ้าอยากจะได้ข้อมูล เดี๋ยวจะหาให้ เพราะว่า ไอ้ สิบสอง Pro เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กำลังตื่นเต้นอยู่กับไอ้นี่ใหม่ไง อุ้ย มือสั่น อยากได้ อยากได้มาตั้งนานแล้วสั่งมา ได้มาประมาณสองวัน เอิ่ม แต่ว่าคือ เอิ่ม ไม่ได้เปิดเพราะว่าอยากจะบอกว่า อยากจะอัดวิดีโอแล้วก็ลงด้วยความบอกว่าอยากจะให้รู้ว่า feeling มันเป็นยังไง โอ้โห ดีใจมากๆเลย แต่ว่าเขาบอกว่าไอ้หัว หัวมันเนี่ย ไอ้เหลี่ยมๆเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนกับ iPhone ห้า เนอะ ใช่ไหม ลองดูซิว่า iPhone iPhone ดูกันไปก่อน ดูเท้ากันไปก่อน <laughs> iPhone สิบสอง Pro สรรพคุณเป็นเช่นไร เดี๋ยวจะบอกให้ อืม ดูสิ จะเปิดเครื่องได้ไหมจะลองเปิดเครื่องดีกว่าเนอะว่ามันเป็นยังไง ถ้าลองเปิดเครื่องแล้วมันจะเป็นเช่นไร ไหน เปิดปุ่มเปิดก็จะมีนี่ปุ่มเสียงยุงข้างเหมือนเดิม ไหนปุ่มเปิดอยู่ตรงไหน ปุ่มเปิดเครื่องอันนี้ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ ก็น่าจะอยู่ข้างบนเหมือนเดิมปะเฮ้ยทำไมหายไป มีอะไร ไหน ปุ่มอยู่ตรงไหน เปิดสิ ไหน เออ มาละ มาละ รูปภาพมาละ เขาบอกว่าเนาะ iPhone Pro ก็คือเป็น Ceramic Shield แข็งกว่าเดิม กระจก คือกระจกมันเนี่ย มันจะแข็งกว่าเดิม ก็ต้อง set up ปะ set up เปิดแล้ว อุ้ย แบตเตอรี่มา คือมาแรกก็แบบมาเต็มเลยนะ ดูดิ แต่ก็ สวยงามปะล่ะ เขาบอกว่าทนน้ำก็คือเขาสร้างความแข็งแกร่งว่าทนน้ำมาก มีสีสี เนาะ ก็สวยงามนะ ดูสิ อ่ะ เปิดละ ยังไงเดี๋ยวจะถ่ายรูปของ i เอ่อ สิบสอง Pro ให้ดูว่ารูปภาพมันชัดแค่ไหนเนาะ